สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศร่มบินกาฬสินธุ์บินส่งผู้กองเอ็มก่อนเดินทางกลับโคราช หลังจากที่บินทำลายสถิติประเทศไทย บินไกลสุด สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร โอเคฮะภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันเลยเปิดกันที่บรรยากาศยามเช้าณสนามบินคลองเชื่อมจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อคืนนะฮะพวกเราก็นอนแคมป์กันที่นี่หลังจากที่เมื่อวานผู้กองเอ็มได้บินทำลายสถิติไปแล้ว แน่นอนครับว่าก่อนเดินทางกลับโคราชร่มบินกาฬสินธุ์ก็ไม่พลาดที่จะพาบินชมความสวยงามของน่านฟ้ากาฬสินธุ์บินชมกันให้เต็มอิ่มกันไปเลยเอาละฮะเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ได้เวลา take off เปิดด้วยนักบินเจ้าถิ่นผู้บินนำทริปในวันนี้ก็คือปอโต้สุดยอดนักบินประสบการณ์สูงจากทีมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้ใช้เครื่องไฟร้อยพร้อมด้วยร่มสายรถศูนย์หนึ่งแอปโก้ เอฟ วัน ตามมาด้วยผู้กองเอ็มฉายา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยจากทีมร่มบินโคราชวันนี้ใช้เครื่อง วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมด้วยร่ม Air Design Rama Flex และเนี่ยเลยฮะก็สุดยอดนักบินจากทีมร่มบินโคราชวันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อยห้าสิบสุดแรงพร้อมด้วยร่มแชมป์โลกโอโซนไวเปอร์ห้าซึ่งร่มสุดท้ายก็คือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการนักบินใหม่แห่งร่มบินกาฬสินธุ์ครับขึ้นบินคนสุดท้ายก็เลยไม่มีภาพตอน take off มาให้ชมเมื่อขึ้นมาแล้วก็บินอุ่นเครื่องกันสักเล็กน้อยจากนั้นพี่ปอโต้งก็จะพาบินชมความสวยงามของน่านฟ้ากาฬสินธุ์ครับวันนี้ลมดีอากาศดีฟ้าสวยเมฆก็ต่ำรับรองเลยครับว่าฟินอย่างแน่นอนไปห้ามมาน่านฟ้ากาฬสินธุ์ทั้งทีพี่ปอโต้งของเราก็ไม่พลาดที่จะพาบินขึ้นไปชมก้อนเมฆสวยๆของน่านฟ้ากาฬสินธุ์โอเคฮะจะสวยและงดงามแค่ไหนนั้นเดี๋ยวตามไปชมกันเลยที่เห็นอยู่นี้ก็คือพื้นที่สนามบินคลองเชื่อมครับสนามที่พวกเราบินขึ้นมาก็ถือเป็นอีกหนึ่งสนามบินสุดชีคที่นักบินพารามอเตอร์ทุกท่านต้องมาเยือนรับรองเลยครับว่าบินที่นี่หนึ่งครั้งจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป บินชมกันไปเรื่อยๆฮะ ก้อนเมฆก็ลอยมาให้ชมแบบเรื่อยๆ ก้อนไหนสวยนะฮะก็สามารถบินไปชมได้ตามชอบใจ เนี่ยเลยฮะผู้กองเอ็มบินฟินกันเลยทีเดียว มากาฬสินธุ์รอบนี้คาดว่าจะได้รับความประทับใจกลับไปไม่มากก็น้อย จุดเด่นของน่านฟ้ากาฬสินธุ์ในทุกๆยามเช้าของหน้าฝน จะมีเมฆลอยต่ำๆ ความสูงก็ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรเท่านั้นเอง บินแป๊บเดียวก็มาถึงได้แบบสบายๆครับ มาทั้งทีก็ต้องบินเก็บบรรยากาศกันให้เต็มอิ่ม หนึ่งในช่วงชีวิตของคนเราแม้ว่าจะไม่ยืนยาวมากมาย แต่การได้มีประสบการณ์สุดว้าวแบบนี้รับรองเลยครับว่า อย่างน้อยๆก็มีเรื่องราวอันน่าตื่นตาตื่นใจไว้คอยเล่าให้ลูกหลานฟัง มันสุดยอดมากครับผม หลายคนถามว่าเมื่ออยู่บนก้อนเมฆแล้วจะมีความรู้สึกอย่างไร ก็ต้องตอบเลยครับว่าฟินแบบสุดๆ ลมเนียนเย็นสบายวิวก็สุดอลังการแบบไม่รู้จบ ขึ้นมากี่ทีเมฆก็จะงดงามแบบไม่ซ้ำ ไม่มีวันเบื่อกันเลยทีเดียว เอาละฮะ เมื่อบินกันจนจะอิ่มแล้วก็ได้เวลากลับไป landing ซึ่งน่านฟ้ากาฬสินธุ์ก็ยังมีความงดงามอีกมากมาย บินชมยังไงก็ไม่มีวันหมด ก็เอาเป็นว่าอยากฟินเมื่อไหร่ก็ให้คิดถึงน่านฟ้ากาฬสินธุ์ครับ เนี่ยเลยฮะโกโครานักบินผู้ชอบบินต่ำไม่บินไปไหนครับวันนี้ บินวนเที่ยวแถวๆพื้นที่สนาม โอเคฮะได้เวลา landing ตามอัธยาศัยอยากลงตรงไหนก็เลือกได้เลย สนามกว้างใหญ่มากๆครับ
เป็นไงบ้างครับก้อนเมฆเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับขึ้นเมื่อกี้สองชั่วโมง
แห้งครับจะอ้วก
<laughs> โอ้โห
แห้งครับจะอ้วกแตกครับ
โอ้โห สายหางจริงครับ เป็นไงบ้างครับผู้กอง บินกาฬสินธุ์
ยอดครับมีเมฆให้ขึ้น
อ่าฮะ
ภาพสวยๆ โอ้สุดยอดครับ
โอเคครับ ไปครับผมเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่
ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่มีวันเลิกรา เจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ ขอให้ร่มบินโคราชเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะครับ พบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ